สวัสดีค่ะแปม GAIA ค่ะ ตอนนี้ก็อัปเดตผลงานเนาะก็ เร็วๆนี้นะคะก็จะมีละครเวทีเรื่องนิทานหิ่งห้อยค่ะ เป็นละครเวทีเรื่องแรกของแปมเลยนะคะรับบทเป็นไกอาค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยจัดรายการ Sound Check อยู่นะคะ เป็นรายการเพลงที่นำเพลงสากลมาแปลเป็นไทยให้ฟังก็ออกอากาศทางช่องทรูปลูกปัญญานะคะยังไงก็
อืม
ฝากติดตามดูกันได้นะคะ อีกบทบาทหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็งานเพลงนะคะเราจะแบบมีโอกาสได้เห็นไหม
ค่ะผลงานเพลงกับ GAIA ตอนนี้ก็กำลังมีการพูดคุยกันอยู่ค่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เพิ่งจะทำเพลงล่าสุดไปเมื่อต้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่อยากให้ห่างมากๆแล้วก็มีการคุยกันอยู่แต่ว่ายังไม่ได้สรุปนะคะว่าจะเป็นแนวทางไหน จะเร็วจะช้าอะไรเงี้ยยังไงก็ติดตามให้ทุกคนช่วยให้กำลังใจด้วยนะคะว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนค่ะ
แล้วเรื่องหัวใจล่ะคะตอนนี้มีได้กำลังใจ
หัวใจ
จากคนข้างกายยังไงบ้าง
<laughs> ตอนนี้ก็ปกติดีค่ะหัวใจ happy ดีนะคะ
ในเรื่องของการแสดงมีเขาแนะนำอะไรเราบ้างหรือเปล่าคะ
การแสดงเหรอคะแนะนำก็มีบ้างค่ะจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันมากกว่าว่าคิดแบบนี้นะเรารู้สึกว่าเล่นแบบนี้แล้วมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็มีการแชร์กันค่ะเป็นประโยชน์ต่อกันและกันจริงๆที่บ้านสนับสนุนอยู่แล้วค่ะก็คุณแม่อย่างคุณแม่อย่างเงี้ยจริงๆคุณแม่จะชอบร้องเพลงแล้วก็จะสนับสนุนทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะร้องเพลงหรือว่าการแสดงนะคะแม่ก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดค่ะว่า
อืม อืมแล้ว
เวลาทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ทำการบ้านเยอะๆค่ะโดยเฉพาะอย่างละครเวทีอย่างเงี้ยเป็นศาสตร์ใหม่ที่แปมเพิ่งจะได้มาลองแตะเพราะว่าก่อนหน้านี้เล่นละครทีวีมาค่ะค่อนข้างจะต่างกันแล้วก็ต้องปรับเยอะ
อืม
<chuckles> ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่างได้ร่วมงานกับพี่อาร์มเป็นไงบ้างในเรื่อง
พี่อาร์มจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยเราไม่ได้เจอกันเลยนะคะแปมจะไปเจอกับพี่โย่ง กับพี่แม็กมากกว่านะคะแต่ว่า
อืม
ก็เรียกว่าเป็นการขอคำแนะนำจากพี่อาร์มแล้วกันเพราะว่านางก็ค่อนข้างจะแบบเซียนมากๆนะแล้วก็มีการขอคำแนะนำค่ะพี่อาร์มก็ช่วยเหลือได้เยอะมากๆเลยค่ะยังไงก็ฝากติดตามแปมด้วยนะคะถ้าอยากตามโดยตรงก็เข้าไปใน IG แปมก็ได้ค่ะ แปม _GAIA นะคะ pam_gaia ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะติดตาม GAIA ก็ ไป subscribe channel ใน YouTube ได้นะคะ ua.official ค่ะ
ค่ะ